ก็มีอยู่เทิงก็มีพี่น้อง สะพานประเทศไทยเนาะ โอ้ สวยงามมาก มาถึงแล้ว สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก้องปลายเพื่อสุขุทุกคนเนาะเพราะว่าที่เป็นทางฝั่งไทยแล้วก็สปปลาว มื้อนี้บ่ไซก็อยู่สี่แยกสีลมเนาะอยู่บนสะพานลอยที่มาไทยถนนหนทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับเบิ่งรับชมกันเนาะว่าถนนหนทางประเทศไทยนี่ สวยงามคากิลีพี่น้องเวลาตอนแลงเนาะดูพี่น้องข้างล่าง ส้นเซนส้นเซนกันคือแมงเมานี่ บ่จักสายบ่จักขัวเนาะ สุดยอดเลยข้างบนก็เพราะข้างบนพี่น้อง โอ้โห ประเทศที่เจริญก็เป็นแบบนี้แหล้วเนาะครับ คือ รถล่างก็ หลาย นักท่องเที่ยวก็ เต็มประเทศไทย เนาะมาเที่ยว ดูวัฒนธรรมของประเทศไทยเฮา ไทย ข้างล่างให้ ทุกคนได้ดูป่ะ ตอนนี้บ่าวไส้ก็ยืนอยู่บนสะพานลอยสี่แยกสีลมเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องชมบรรยากาศรอบแรกแล้วก็ เบิ่งรถเนาะ บรรยากาศ ใจกลางกรุงเทพมหานครพี่น้อง ยามแลงเนาะ รถติดคัก อยู่แถว สี่แยกสีลม อยู่ลุ่มก็มีอยู่เทิงก็มีพี่น้อง สะพานประเทศไทยเนาะ โอ้ สวยงามมาก ดูพี่น้อง ข้างบนก็เป็น สะพานเนาะ รถวิ่งข้างล่างก็รถวิ่ง โอ้ อะไรจะขนาดนี้ประเทศไทย ถ่ายให้ทุกคนได้ดูมุมข้างล่าง สี่แยกสีลม สนเซนสนเซนกันอยู่พี่น้องเอ้ย จักสายจักขัวบ่จักทั้งหน้าทั้งหลัง โอ้ คนก็หลายพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไส้สิ ถ่ายอยู่บนสะพานลอยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เขาเจ้าก็ห้องก็เลิกงานเนาะ ถ่ายจากข้างล่าง เฮาก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิไปไสเนาะหลายคน เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศแถวๆสีลมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกัน ยอดเลยเนาะ ข้างล่างก็พ่อข้างล่าง ใจกลางกรุงเทพเนาะพี่น้อง คนก็เลยหลายเนาะรอบแรงมา
ไอ้พอยต์อ่ะที่มันแรกอ่ะ มันสี่ไม่ไม่สี่
สถานีศาลาแดง
เดี๋ยวอย่างเนี้ยอย่างแรก
พาทุกคนมารอชมบรรยากาศรอบแรงเนาะพี่น้อง
แต่ว่า ไม่เพราะว่าตอนแรกกำลังคิดว่า
ข้างล่างก็คือรถข้างบนก็คือคนพี่น้อง เดินส้นเสียนส้นเสียนกันอยู่ คนมารอรถไฟเต็มเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้รถไฟกำลังจะมา ศาลาแดง บ่าวไซก็สินั่งรถไฟกลับ ที่พักเนาะที่ทำงานของบ่าวไซ มาถึงแล้ว ข้างในรถไฟก็เต็มเลยพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไซก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง กดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไซนี่เด้อ